ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เกษตรผสมผสานของเรา จะมาแนะนำฟักทองนะคะ ฟักทองที่เราปลูกที่สวน จะเป็นฟักทองพันธุ์ตัดยอด ตัดดอก ตัดลูกอ่อนขายนะคะ ไม่ได้เก็บเป็นลูกใหญ่เนาะ นี่อย่างวันนี้นะคะ เราเตรียมเก็บตอนเย็น เก็บตอนเย็น ตัดจากที่แปลงรวบรวมมาอย่างนี้นะคะ อันนี้พรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปกำอย่างนี้นะคะ กำเป็นมัดๆไปขายที่ตลาด อย่างเงี้ยกำละ5 บาท 5 บาทอย่างนี้10 กรัมก็ได้50 20 กรัมก็ได้100ผสมปนเปกับผักชนิดอื่นๆด้วยนะคะ อันนี้เป็นลูกของเขา อันนี้ก็ทำใส่เป็นจาน จานละ10 บาท ก็มีประมาณ 6-7 ลูกค่ะ อันนี้ก็ได้เยอะ วันนี้ออกเยอะเลย ส่วนแปลงที่เราจะพาชมก็ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ตัดยอดตัดดอกโดยเฉพาะ ก็คือเขาพอเขางามขึ้นมาเขาก็จะออกดอกออกลูกอย่างเดียวเลยนะคะ เนี่ยอย่างเมื่อกี้เก็บไปแล้วเนี่ยยอดอ่อนๆดอกอ่อนๆเขาเนี่ยขึ้นมาเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะบาน พอบานตอนเย็นเราก็เก็บ แล้วก็ไปขายพรุ่งนี้เช้าเนี่ยค่ะ นี่เก็บยังไม่หมดเนาะ เต็มไปหมดเลย อันนี้พื้นที่แค่นี้เนี่ยเราซื้อมาของเจียไตนะคะเพื่อนๆประมาณซองละ10 บาท 10 บาทก็ปลูกได้ประมาณ10 หลุมนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยถูกต้องนะคะ ปลูกชิดไปหน่อย เวลาเก็บเราจะเก็บลำบาก เนี่ย ตอนนี้เขายังงามออกมาได้เรื่อยๆนะคะ ตราบใดที่เรายังให้ปุ๋ยให้น้ำสม่ำเสมอ เนี่ยแต่เมื่อกี้ที่เป็นดอกเหลืองๆ เนี่ยลูกอ่อนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยดอกเต็มๆเลย เราสามารถสร้างรายได้จากเขาได้อีกเยอะเลย เก็บได้ทุกวันนะคะ มีทุกวันเลยนะคะ เนี่ยมีหลายไซส์มาก นี่ตัดยอดเข้าไปละ เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาใหม่ เพื่อนๆให้น้ำให้ชุ่มนะคะ เพราะว่าไอ้รากที่เขาเดินตามดินอย่างเงี้ย เขาจะออกรากตามข้ออย่างเงี้ยเขาจะหาอาหารตามเนี้ย เราต้องให้น้ำเขาไปด้วยเลย อันนี้ก็อีกไซส์หนึ่ง อันนี้พรุ่งนี้ก็บานแล้ว เนี่ย คือเยอะมาก เนี่ยออกมาใหม่ตั้งท่าออกมาก็จะเป็นดอกเป็นลูกอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้ดอกก็จะบาน คือเราสามารถสร้างรายได้ได้ไม่สิ้นสุดเลย คือไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้นะ อันนี้เพิ่งลองปลูกครั้งแรก อันนี้หนึ่งซอง นี่ประมาณนี้นะคะ อันนี้เราปลูกใหม่ นี่ปลูกใหม่ เราจะได้มีหลายๆรุ่น หรือเก็บไว้กิน เก็บไว้ขาย สลับผลัดเปลี่ยนกับอย่างอื่นไปนะคะ เดี๋ยวจะมีขายทุกวัน ตอนนี้เพิ่งเริ่มทำได้ 3 เดือนแล้ว มีรายได้วันละ 300-400 ไม่ได้ขาดนะคะ เนื้อที่ก็จะประมาณไม่ถึงไร่ เพราะว่าแบ่งเป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็เป็นคอกไก่ คอกวัว คอกควายของพ่อ แล้วก็เป็นบ่อปลา บ้านกระท่อมสองหลังนะคะ เพื่อนๆที่คิดไม่ออกว่าอยากจะปลูกอะไรไปขายดี อันเนี้ยอยากให้มองเป็นทางเลือกนะคะ เพราะว่าเราลงทุนครั้งเดียว แล้วก็เก็บได้นานเลย จนกว่าเราจะทิ้งเข้าไปนู่นแหละ คือได้น้ำเต็มที่เขาก็จะให้ผลผลิตของเราเต็มที่เลย เนี่ยค่ะ ตะกร้านี้ก็ได้ทั้งเป็นจานทั้งเป็นมัดก็ 100 กว่าบาทแล้วเนาะ นี่เฉพาะอย่างเดียวนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรดีๆ มานำเสนอใหม่เนาะ ขอบคุณค่ะ